สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆ อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็มากับ Devil สี่สองศูนย์ นะครับ สีขาวแดง ลำนี้จะเป็นลำของอ่าพี่หมึกนะครับ พี่หมึก ที่สั่งไว้เมื่อตั้งประมาณ วัน จันทร์นะครับ วันจันทร์ก็ของก็มาครบแล้วนะครับสำหรับ ลำนี้นะครับ สี่สองศูนย์ อุ้ย หลุดมือ ลำนี้ก็ตอนนี้อุปกรณ์ครบแล้วนะครับ ก็ ก็จะประกอบ กันเลยนะฮะ ตอนนี้ลำนี้ก็จะเป็นกล่องเคบาร์นะครับ เป็นกล่องเคบาร์เหลือง นะครับ เป็นกล่องเคบาร์เหลือง เดี๋ยว เออ เป็นกล่องเคบาร์เหลือง
แม่บอกว่าฉันค่อนข้างช่ำชอง
ยกพีทก็กันหาง Speed Hobby Wing นะครับ ตามชุดเลยนะครับ ก็ สำหรับ Devil สี่สองศูนย์ ลำนี้นะครับ ก็จะเป็นฮอระบบสายพานนะครับ เป็นฮอระบบสายพาน มีสายพานอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง เส้น เส้นหน้าแล้วก็เส้นหลังนะครับ เส้นหน้าก็จะเป็นเส้นเล็ก เส้นหลังก็จะเป็นเส้นใหญ่นะครับ เส้นที่มันยาวขับจากตัวออโต้ไปที่หางหลังนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งขึ้นลำนะครับ ก็ ใส่ขาสกีก่อนเลยนะฮะ ฮอ Devil สามแปดศูนย์ หรือ สี่สองศูนย์ เนี่ยจะเหมือนกัน ต่างกันตรงที่ อ่า เบสยาวกว่า แล้วก็หางจะยาวกว่า นะครับ ยาวกว่าแค่นิดเดียว นะครับ มันก็จะให้ความรู้สึกว่าตอนเวลาที่เราบิน สี่สองศูนย์ เนี่ย มันจะเหมือนอาการฮอใหญ่ นะครับ มันก็คือถ้าเป็นผมความรู้สึกนะ ก็คือมันก็เหมือนไซส์ห้าร้อยนะครับ มันก็คือไซส์ห้าร้อยดีๆนี่เองนะครับ เบสมันยาว สี่สองศูนย์ อีกนิดเดียวก็จะเป็นไซส์ห้าร้อยแล้วนะครับ บูมนะครับ มาดูบูมนะครับ บูมก็จะเป็นสีขาว นี่ครับ สีขาวดำแบบนี้นะครับ
ฉันขอบอกว่าไม่มี
บูม ตอนนี้ผมก็จะมาขึ้นเฟรมข้าง อันนี้แบบว่าฉีกถุงกันแบบ <laughs> เปิดซิงกันเลยนะฮะ แล้วก็แต่ว่าก่อนที่ผมจะใส่ใส่เฟรมข้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องใส่ตัวล็อก ล็อกถาดแบตก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับ
แม่สอนฉันด้วยตัวเอง
ลำนี้จะเป็นของพี่หมึกนะครับ พี่หมึก
ให้ฉันอ่านหนังสือ
ไม่ได้ทักไลน์มา เอ่อ มีให้ลูกสาวทักมานะครับ ผมก็จะคุยกับลูกสาวเขานะฮะ
สารานุกรม
เพราะว่าพี่หมึกเขาไม่ได้เล่นไลน์นะครับ แต่ลูกสาวเขาเล่นไลน์
แมรี่โรส
เขาก็เลยให้ลูกสาวเนี่ยทักมาหาผมนะครับ
ตัวฉันเอง
ก็เลยคุยกัน คุยกับลูกสาวเขาทางไลน์นะครับ
ไม่
<laughs>
นี่คือสิ่งที่แม่อยากให้เธอเป็นเหรอใช่
ลำนี้นะครับ พี่ พี่หมึกก็ โอนมัดจำมา มาบางส่วนแล้วนะครับ กับ แล้วก็โอนมา แปดพัน นะครับ โอนมาแล้ว แปดพัน แล้วก็รอเสร็จแล้วก็ แล้วก็จะมารับเองนะครับ ลำนี้ ของคุณหมึกนะฮะ
เธอนึกอยู่ทำอะไรชอน
อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมนะครับ ทำคลิป
ต้องมั่นใจว่า
แบบ แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สำหรับความเคลื่อนไหวต่างๆ สำหรับเอกสายหมุนก็คือ ก็จะมา เจอเพื่อนๆอย่างเงี้ยแทบจะทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะบินจะประกอบฮอหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเซตฮอต่างๆนะครับ คือก็จะมาเจอกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยตลอดนะครับ ไม่ ไม่ ไม่หนีหายไปไหนนะครับ สำหรับ สำหรับเพื่อนๆหรือใครที่สนใจอยากจะได้ฮอไปบินสักลำนะครับ ก็ตรงนี้ อ่า ผมจัดให้ได้ทุก ทุก ทุกรูปแบบเลยนะครับ จะเอาแบบเป็น เอช วัน จี พี เอส หรือว่าจะเอาเป็นแบบ normal เป็นแบบว่าบินธรรมดา กล่อง K-bar หรือกล่อง บี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ตรงนี้จุดชุดคอมโบผมก็จะดิ้นไปดิ้นมาได้นะครับ
ใจครอบครัวไม่อยู่แล้ว
ก็คือจะจะไม่แล้วแต่ลูกค้าที่จะเลือกนะครับ
ผมไม่ได้จะตัดสิน
เดี๋ยวผมจะมาเข้าเรื่องตรงที่ว่า เอ่อ ม
เท่าที่ฉันเห็นเรามีสองปัญหา
ี
หนึ่ง
เพื่อนๆสมาชิกบางคนนะครับ
หาโรงเรียนประจำที่ใจรับ
ทักมากันเยอะมากนะครับ ทักมาถามว่า
ไม่ให้เป็นพวกล้มเหลว
เอ่อ ผมมือใหม่ ผมควรจะเล่นอะไรก่อน คำถามนี้ผมจะเจอบ่อยมากเลยนะครับ ว่า ผมควรที่จะเริ่มตรงไหนก่อน นะครับ ที่ ซึ่ง ซึ่งคือมันถึงจะถูกต้อง แล้วก็โอเคสำหรับเขานะครับ
ตามหาแม่ เรื่องแรกเป็นปัญหาของ
ถ้าเป็นมือใหม่ที่ไม่เคยเล่นเลย
ที่รัก
นะครับ หรือว่าเล่นฮอเป็นพวกไอ้ วี เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสาม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
รถยนต์
คือ ถ้าหลายๆคนคิดว่า ถ้าเราฝึกไอ้ตัว ตัวฮอจิ๋วก่อน ไอ้พวก วี เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสาม อะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วเราก็ค่อยมาขยับมาเล่นแบบนี้ ถ้าถามว่าถูกไหม เอ่อ จริงๆแล้วมันไม่ มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ สี่ Channel กับ หก Channel เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะฮะ สี่ Channel เนี่ยคือมันจะเป็นฮอที่ อ่า บิน บินไม่เครียดนะฮะ บินแบบว่าบินเพลินๆ บินเล่น แบบเป็นฮอเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า มันจะไม่ค่อยได้ฝึกทักษะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะขยับมา หก Channel เนี่ย คนที่ ถ้าคนที่เป็นมือใหม่เนี่ย มันก็อยู่ มันก็มีสองทางเลือกนะครับ หนึ่งก็คือ
ได้นำพา
คุณก็ต้องมา หก Channel เต็มตัวเลย เล่นจะเล่นเป็นกล่อง เอช วัน หรือว่าจะเป็น แบบธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำอยากให้ไปเล่นเป็นกล่อง เอช วัน ก่อนนะครับ ถ้าเราเล่นเป็นกล่อง เอช วัน ก่อนเนี่ย ฮอเราจะไม่ตกเลย แต่ถ้าเราเริ่มที่กล่องพวก อ่า บี เอ็กซ์ หรือว่า K-Bar อะไรประมาณอย่างเงี้ย เพื่อนๆอาจจะต้องมีตกนะครับ เพราะว่า อ่า เราเป็นมือใหม่ เรายังกันไม่ได้นะครับ พอฮอลอยขึ้นมาเราก็หลง พอหลงปุ๊บฮอก็ตกพังนะครับ ตรงนี้ก็คือว่าเราก็ต้องมาเสียค่าอะไหล่ค่าซ่อมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มที่ จี พี เอส ก่อน ถึงเราจะหลงไงฮอมันก็ทรงตัวได้ แล้วก็ฝึกกันซ้ายกันขวาก็ฮอก็จะไม่ตกเลยนะครับ คือตรงเนี้ยผมที่ผมบอกไปเนี่ยก็ มันก็ อืม แต่ก็อย่างว่านะ ถ้าเป็นฮอ จี พี เอส อ่ะ มันก็จะราคาแพงนะครับ ราคามันก็จะแพงกว่าประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ เพราะฉะนั้น
เป็นหญิงสาวแล้วเอโลน่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องใช้เงินพอสมควร
ถ้าแม่สอนเธอมาดีเธอจะไม่มายืนต่อหน้าฉันในชุดชั้นในหรอก
หลายคนเข้าใจว่าถ้าเราบินพวก วี เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง อะไรพวกนี้แล้วเราก็ค่อยมาเล่น อ่า ฮอ หก Channel ถามว่ามันฝึกได้ไหม ผมมองดูแล้วมันไม่ได้ฝึกอะไรเลยนะฮะ ถ้าเราอยากจะไปถึงขั้นนั้นก็คือเราก็ต้องมาเริ่มที่ หก Channel เลยนะครับ ถ้าเป็นฮอ สี่ Channel ก็คือมันผมว่ามันเหมาะกับเอาไว้บินเล่น บินเล่นเพลินๆ แบบหลังเลิกงานหรือว่ากิจกรรมยามว่างอะไรซะมากกว่านะครับ มันไม่สามารถที่จะเอามาซ้อม ซ้อมมือได้นะครับ เพื่อที่จะเราไป turn pro ไปเล่นฮอแบบค่ายอื่นนะครับ อ่ะ ตอนนี้ลำตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็มาขึ้น
ตามสบาย
บล็อกแบริ่งนะครับ
โดดเด่นตรงที่แม่ฉันและฉันดูแล
คืออะไรอะแม่ แม่มันสีดำๆคืออะไร ห่านจระเข้ ดำๆ
ก็คือสรุปแล้วนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ย มีสองทางเลือกนะครับ ก็คือมาเล่นแบบเป็น จี พี เอส
มันกินได้ด้วยเหรอ
กับสองก็คือ อ่า อาจจะทุนหนาหน่อยเล่นแบบเป็นกล่องธรรมดา แต่ว่ามันจะเป็นไวนะครับ อ่า ก็จะเป็นไวขึ้นสร้างความกดดัน เกิดทักษะเกิดอะไรก็จะเป็นไวขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องเจ็บ อาจจะต้องมีเจ็บตัวนะฮะ อาจจะต้องมีตกมีเสียตังค่าอะไรบ้างนะ
ฉันก็ชอบสเก็ตภาพ แต่เพื่อนของพีทเรียบเรียงเรื่องต่าง
ก็แล้วแต่ที่จะเลือกนะฮะ ตามทุนทรัพย์ของเพื่อนๆนะครับ บางคนก็
ล้อเลียน
จบที่ ห้าศูนย์ห้า เลยก็มีนะครับ
เพราะแค่ของมัน
ก็มาถึง ก็เอาลำใหญ่เลย
วันนั้นเหรอ
อยากเล่นลำใหญ่ไปเลยนะครับ ก็ได้อยู่เหมือนกันก็ติดเป็นกล่อง เอช วัน ไปนะครับ ก็
เรือที่กลัว
บินก็ไม่ตกเลยนะฮะ
สอนผูกข้าไว้ ลากไปกับเรือของลูก
กล่อง เอช วัน เนี่ยมันมันเหมาะกับ
มีคนบอกเธอว่า
มือใหม่
เจ้า
หรือว่าใครที่เล่นไม่เป็นแล้วอยากจะเล่นนะครับ
เธอเองก็อยาก
ไม่มีพื้นฐานเลยแต่อยากจะเล่นก็นั่นแหละก็มา เอช วัน ก็ถูกทาง
เคยโน้มน้าวให้เธอแต่
ถ้าใครที่อยากจะบิน สาม ดี
ก็เหมือนเดิมเลยเสมอ
อ่าด้วยฝีมือด้วยตัวเองก็ต้องไปที่กล่องธรรมดานะครับ กล่องพวก K-Bar พวก Beats X อะไรอย่างนี้นะครับ หลายคนถามผมนะว่า กล่อง K-Bar กับกล่อง Beats X เนี่ยมันต่างกันตรงไหน
พ่อเคยไล่เธอ
นะครับ อาการมันต่างกันมากนะครับ
นั่นออกมาจากบ้าน
อาการของกล่อง Beats X เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบมีความแม่นยำ คือไว ไวและแม่น หางมันจะไวและนิ่ง นะครับ มันจะติดนิ้วเลยนะครับ โยกซ้ายขวาหน้าหลังหางเหิงอะไรเงี้ย คือ มันจะไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยนะครับ แล้วมันจะค่อนข้างที่จะแม่น แต่ว่ากล่อง K-Bar มันจะออกหน่วงๆนิดนึง
จดหมายฉันด้วย
ถ้าถามว่ามือใหม่ส่วนใหญ่ก็จะชอบบินแบบกล่อง K-Bar นะครับ เพราะว่ามันมี มันมีอาการหน่วง อยู่บ้างนะครับ มันก็ทำให้เรา ตัดสินใจอะไรได้ ได้ ได้ ได้ทันท่วงทีนะครับ เวลาที่แบบเราหลงหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
อืม เด็ก
เวลาผมประกอบนะครับ ก็จะประกอบในส่วนของโครงตรงนั้นก่อนนะครับ
ที่ต่างๆในต่าง
แล้วก็มาเริ่ม มาเริ่มที่บล็อกแบริ่งตัวนี้นะครับ
ฉันอยู่
ฉันไม่ต้องการปริศนาเธอ ฉันต้องการให้แม่กลับมาและมีชีวิตอย่างที่เคยเป็น
เธอไม่ต้องใส่อารมณ์ เข้าใจได้ แต่ไม่ต้อง
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับ ขอบขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆอยากรู้อะไรอยากจะ รู้เกี่ยวกับอะไรเรื่องอะไรก็เม้นๆถามมันเข้ามานะครับ บางทีถ้าเป็นแบบคนไทยทักเข้ามาเนี่ย ผมก็จะเออทางไหนรู้ผมก็จะตอบให้นะครับ แต่แต่มันจะมีบางบางคน อ่าแบบมาจากประเทศตุรกีมั่งแบบคือมาเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ต้องขอโทษจริงๆ ผมตอบให้ไม่ได้นะครับ ลูกปืน ลูกปืนหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ลูกปืนอยู่นี่ อ่ะ ทีนี้เราก็ พอ main shaft โผล่มาตรงนี้แล้วนะครับ เราก็หา main gear กับรอกสายพานเลยนะฮะ อันนี้โต๊ะจะเป็นสีดำนะครับ พอ
หนูได้ยิน
น็อตน็อตจะเป็นสีดำกลืนไปหมดเลยครับ มองมองก็ไม่เห็นนะฮะ ตาลายไปหมดเลย <laughs>
การมากกว่าเป็น
สามเอ่อ สี่สองศูนย์กับสามแปดศูนย์เนี่ยมันก็จะใช้สายพานนะครับในในการขับเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นฮอค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ เวลาบิน ได้ยินแต่เสียงเบสฟันอากาศนะครับ เพราะมันไม่มีระบบเพลาหรือว่าระบบ เอ่อ พวกระบบดอกจอก torque tube อะไรอย่างงี้มันไม่มีนะครับ วันนี้จะเป็นระบบสายพาน ขับจากมอเตอร์เนี่ยมาที่ตัว main gear เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว auto นะครับ ตัว สี่สองศูนย์ กับ สามแปดศูนย์ เนี่ย auto จะมีฟันไม่เท่ากันนะครับ
ไม่จำเป็นต้อง
ตัวฟันของ สามแปดศูนย์ น่ะมันก็จะน้อยกว่า สี่สองศูนย์ นะครับ เพราะว่า อ่า เบสมันยาวขึ้นนะครับ มันก็ต้องการแรง torque ที่เยอะขึ้นนะครับ
อนาคตอะไร
มีอยู่สองทางที่จะไปได้เอโนรา ทางของลูก หรือทางอื่นที่คนอื่นเลือกให้
เล็งรูให้ตรงนะฮะ
อนาคตของเราขึ้นอยู่กับเรา แม่ยังหายตัวไปจากบันเบลได้ ฉันก็ต้องได้ มีเสื้อผ้าที่ฉันตัดเองมาจนโต
อืม นะครับ
มันทำให้ว้าวุ่นใจ และฉันเพิ่งเริ่มจะเข้าใจ
ผู้หญิงเหรอ
ขั้นแรกของแผนเสร็จสิ้นแล้ว หนูกำลังจะไปหาแม่ เกมเริ่มต้นขึ้นแล้ว
อ่ะก็ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ เอามาใส่กับตัวลำเลยนะครับ โทษทีพูดผิดนะฮะ
ท้องถิ่นไม่ได้ ฉันก็เลยเลือกสายที่วิ่งไปด้วยกัน พวกพี่ที่ตามหลังจะได้เกาะแสให้หาเลย สิ่งที่ฉันต้องการคือการรับรองว่าลูกชายฉันไม่ได้ไป
มีแน่นอนว่าเขาอยู่บนรถไฟคุณแค่ไม่ได้ดูให้ดีท่านครับผมให้เจ้าหน้าที่ผมค้นหาตั้งแต่ต้นขบวนถึงท้ายขบวนแล้วครับ มีรถไฟคุณแม่
เขาขึ้นรถม้ามาส่งที่เมื่อเช้า
สามแปดศูนย์ สำหรับตัวผมนะ ประกอบก็จะง่ายกว่าตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ
นี่ลูกชายฉัน
ต้องออกเดี๋ยวนี้
อย่าให้รถไฟนี้ออกไปพร้อมใคร
เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ก็จะมีหยุมหยิมหยุมหยิมเยอะนะฮะ ก็จะมีน็อตเนิร์ดอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ว่า สามแปดศูนย์ เนี่ยคืออะไหล่มันน้อยชิ้นกว่านะครับ ความแข็งแรงก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีกว่าตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ ก็ยังไงก็คอยติดตามรับชมนะครับกับ Devil สี่สองศูนย์ ลำนี้นะครับ ผมก็ตอนนี้ก็ขึ้นตัวลำมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลุยต่อนะครับ แต่ว่าในส่วนของคลิป ที่ผมถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ดู ผมก็จะเอามาแค่บางส่วนนะครับ
ชอบเหรอ
ก็คือก็จะประกอบแค่ประมาณนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะประกอบต่อ เพราะว่า
ผู้ชายคนนั้น
เดี๋ยว ความยาวของคลิปมันจะมันจะเป็นชั่วโมงแล้วมัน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 ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
เค้กลูกดังแล้ว เค้กชาเค้กอ่ะ มันไม่เยอะนะ
ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ กับ สี่สองศูนย์ ของพี่หมึกนะครับ ลำนี้คอยรับชมได้เลยนะครับ กับกล่อง K-Bar เหลือง นี่ครับ กล่อง K-Bar เหลืองอยู่นี่นะครับ อันนี้คือเป็น servo ยก peak นะครับ เป็นชุด combo ของมันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น servo กันหางนะครับ Speed Control นะครับ สวัสดีครับ